สวัสดีครับอีซูซุอีสานป้ายแดงเซลมันนะครับวันนี้นะครับเซลมันเดี๋ยวจะพาไป ลูกค้าไปชมความรู้สึก ของลูกค้าใหม่ป้ายแดงนะครับ ว่าลูกค้ามีความประทับใจอะไรหรือทำไมถึงเลือกอีซูซุนะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นของลูกค้ากันครับแต่ก่อนอื่นนะครับขอ กำลังใจจากลูกค้ากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เซลมันหน่อยนะครับทั้งทาง Facebook หรือช่อง YouTube นะครับ ไปครับไปชมกันครับผม สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับเซลมันนะครับก็จะพาลูกค้านะครับมาสัมภาษณ์ลูกค้ารับรถใหม่ป้ายแดงของคุณอนนบนะครับว่า ความประทับใจความรู้สึกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณอนนบกันนะครับ สวัสดีครับคุณอนนบครับ
ครับสวัสดีครับ
รบกวนถอดแมสนิดนึง อันนี้สอบถามหน่อยนะครับอันนี้คุณนบออกป้ายแดงนะครับเป็นรุ่นไหนครับวันนี้
เป็น Z Auto ฮะ
Z Auto นะครับเป็น Z Auto นี้ทำไมถึงเอาตัวนี้ครับ
ครับมันขับในกรุงเทพมันปวดขา
อ๋อ ก็คือลูกค้าเน้นความสะดวกสบายเนาะครับ ผมถามอีกคำถามหนึ่งทำไมถึงเลือก Isuzu ครับผม
ว่ามันสวยครับโดนใจฮะวัยรุ่น
สวยโดนใจวัยรุ่นมองกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึง ลูกค้าบอกว่าสวยโดนใจวัยรุ่นแล้วมีอะไรที่แบบว่าเป็นข้อดีของ Isuzu อีกสักข้อนึงไหมครับสองข้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
ประหยัดน้ำมันครับค่าโอนฮะ
ได้ครับลูกค้าบอกว่าประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันเนาะคุณอนนท์บอกประหยัดน้ำมันภาษีถูกอีกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าก็คือ มาเอาเป็นคันที่สองนะครับพี่น้องกันจอดอยู่ข้างๆนะครับลูกนะครับไปจอดอยู่ข้างๆนะครับตัวนั้นเป็นสเทลนะครับ มาเอาคันใหม่อีกคันหนึ่งนะครับตัวนั้นนะครับจะออกมาจากบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับความของลูกค้านะครับที่เก็บมาฝากกันนะครับสำหรับครอบครัวอีซูซุเรานะครับขอบคุณคุณอนนท์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับลูกค้าแฟนเพจและทาง YouTube นะครับวันนี้ผมจะพามาสัมภาษณ์นะครับของลูกค้ารับรถใหม่นะครับเขาเป็นของคุณวนิดาเนาะรับรถมิวเอ็กซ์นะครับ ว่าลูกค้าประทับใจความรู้สึกยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ ก็สวัสดีของ ลูกค้านะครับคุณวนิดานะครับสวัสดีครับอันนี้ก็ขอถามก่อนนะครับขอถามประสบการณ์ของลูกค้าก่อนนะครับว่าเคยใช้รถอีซูซุหรือเปล่านะครับผม
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยใช้อีซูซุเลย
ลูกค้าบอกไม่เคยใช้อีซูซุเลยเรามาถามต่อไปว่าทำไมถึงเลือกอีซูซุ เป็นคันแรกนะครับของเราเลยเนาะของลูกค้าเลยเนาะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าแฟนชอบด้วยค่ะแล้วเขาน่าจะรู้เกี่ยวกับเครื่องตัวรถแล้วก็สมรรถนะของ น่าใช้ง นะคะเขาก็เลยลองใช้ดู
อันนี้ผมได้ข่าวว่าพี่หนุ่มนี่สเปคแม่นกว่าเซลล์อีกนะครับ <laughs> สเปคมิวเอ็กแม่นกว่าเซลล์นะครับ ตัวนี้แล้วการรับรถเป็นไงบ้างครับ ใช้เวลาจองนานไหมครับ หรือว่าประมาณเท่าไหร่
ประมาณ ไม่ถึง2 นาที
โอ้
เร็วมาก
ถือว่าเร็วมากนะครับ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเร็วมาก เพราะว่าตัวนี้เป็นของลูกค้าของคุณวนิดาที่จองเป็นรุ่นอะไรนะครับ มิวเอ็ก
เอ็ก
นะครับเครื่องตัวท็อป 4x4 ตัวท็อป Ultimate เลยนะครับ ตัวนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆกับอีซูซุเรานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณวนิดานะครับ ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวอีซูซุของเรานะครับ ขอบคุณครับ ครับมันนี่ปล่อยรถมาอีกขั้นหนึ่งนะครับของพีบีนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปถามความรู้สึกของลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปถามกันครับ รบกวนพี่บีเอาแม่ดอกนะขอสอบถามพี่บีนะครับพี่บีรถคันนี้ครับรถคันนี้ใส่เป็นขั้นแรกคือขั้นใดของเฮาครับ
คันที่สองครับคันแรกซื้อให้พ่อครับ
ขั้นที่สอง ขั้นแรกเป็นรถอย่างพี่
เป็นรถอีซูดีแม็กซูเปอร์ไทเทเนียมครับ
อ๋อ ขั้นนี้ก็เลยแบบว่า
ซื้อ
ขั้นแรก
คันแรกซื้อให้พ่อครับครับ
หลักขั้นที่สองเขาก็มาเอาอีก
คันแรกครับ
เราติดใจอย่างอีซูซุครับพี่
มันขับดีครับบ่ค่อยมีปัญหาครับ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็เป็นคำยืนยันของลูกค้านะครับว่าอีซูซุใส่ดีแล้วก็
ประหยัดน้ำมันครับ
ประหยัดน้ำมันน้ำเพิ่นว่าประหยัดน้ำมันน้ำแล้วก็
ครับประหยัดน้ำมัน
ถามอีกอย่างหนึ่ง มีความรู้สึกยังไงครับมื้อนี้รับรถใหม่ของเฮาครับป้ายแดง
อ๋อดีใจครับเลิกดี <laughs> ได้เลิกดีรถคันที่สองครับ
ครับ อันนี้ก็ลูกค้าดีใจแล้วก็เลิกดีนะครับจังไดกะให้ลูกค้าครับขั้นนี้ละกะให้เฮงๆรวยๆนะครับให้บีบีเฮงๆรวยๆครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับผม
ตลอดทุกเส้นทางนะพี่เนาะที่สำคัญพี่บี
ครับผม
ขอให้ถือเลข3 ตัวป้ายแดงเด้ออยู่ข้างหลังเนี่ยเด้อเพิ่นมาบอกเด้อลูกค้าเพิ่นมาบอกนะครับ
ครับผม ได้ครับ
<laughs> ครับ อันนี้กะพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าเรากันนะครับของคุณแพรและคุณแชมป์นะครับ ความรู้สึก ของการรับรถใหม่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับทำไมถึงเลือก ISUZU นะครับผม เดี๋ยวมาคุยกับลูกค้ากันนะครับ อันนี้เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ ผมขอถามคุณแพรก่อนนะครับ ว่าทำไมถึงเลือก ISUZU นะครับ
อ๋อก็ใช้งานดีค่ะทนทานขับ ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
อันนี้ทำไมคุณแพรถึงรู้ว่ารถของเราประหยัดน้ำมัน
ก็ลองขับระยะทางที่ใกล้ๆกันกับรถยี่ห้ออื่นเรารู้สึกว่ารถเรา ประหยัดน้ำมันมากกว่า เหลือน้ำมันเยอะกว่าในการขับระยะไกล
ครับไอตัวนี้นะครับขอแนะนำก่อนนะครับ อันนี้คุณแพรก็ มีรถเก่าของเป็นอีซูซุของเราแล้วเนาะเคยเป็นครอบครัวอีซูซุของเราแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซื้อเพิ่มเติมนะครับ ซื้อเพิ่มเติมก็คือการันตีการประหยัดน้ำมันนะครับ อันนี้เดี๋ยวถามคุณแชมป์บ้างทำไมถึงอีซูซุเรามีหลายรุ่นทำไมคุณแชมป์ถึงเลือกรุ่นเป็น X Series นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้
ชอบรูปทรงครับ
รูปทรงครับ
ชอบ รูปทรงเพิ่ง ได้เปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ <laughs> ครับผมชอบรูปทรง
ตัวคันเดิมเป็นเกียร์อะไรครับคุณแชมป์
เป็นเกียร์ธรรมดาครับผม
ครับอันนี้ก็เปลี่ยนมันเป็นเกียร์ออโต้เนาะครับ
ใช่ครับ
โอเคเนาะครับ อันนี้ก็คือ เป็นของลูกค้าเราที่รับรถใหม่นะครับ ความรู้สึกเกี่ยวกับอีซูซุนะครับ แล้ววันนี้ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณคุณแชมป์และคุณแพรวมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ